ป้าแดดคือฮ้อนแท้บาดทีนี้ ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วบ่มีหนาวแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ ยามบ่ายๆพาไปย่างตลาดพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีนะคะ ช่องแม่น้องอุ๋มฟรีสไตล์นะคะ ได้ออกจากบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยหารถบ่มีเลย อยู่ทางใดน้อบ่มีวินเลยพี่น้อง เอ้าดอกไม้ข้างทาง ดอกเข็ม หรือว่าดอกอะไรเนาะ มอเตอร์ไซค์วินคือบ่มีเนาะบาดทีนี้มาย่างตากแดดคักแท้คนแฮ่งแต่ขาวๆอยู่ <laughs> ขาวไปเบิดโอ้ยดอกไม้สวยๆพี่น้อง ดอกเฟื่องฟ้าสวยๆขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วจ้า โอ้บ่ไกลเนาะ
ไม่ไกลหรอกเดินก็ได้
มาฮอดตลาดแล้วจ้าบ่ไกลปานใดพี่น้อง ได้ออกมาข้างนอกแหน่ โอ้ยเพิ่นเปิดเพลงเด้เนาะนี่เนาะ พาย่างตลาดจักหน่อย ตลาดเพิ่งเปิด ตลาดนัด เพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะ
โค้กก็ยังดีเนี่ย โค้กมันก็ยังได้ ค่าใช้จ่าย เปิดมาสะดุ้งเลย
แค่นี้ละจ้าพี่น้อง เราเดินชมต่อนะคะ สวัสดีค่ะ